นักการเมืองสุดแย่หรือยัง หรือจะให้พังกว่านี้ เศรษฐกิจไทยสุดแย่หรือยัง หรือจะให้พังกว่านี้ ประเทศไทยสุดแย่หรือยัง หรือจะให้พังกว่านี้ ถึงเวลาแก้การเมืองต้องแปรเปลี่ยนหนึ่งคนไทยหนึ่งใจหนึ่งแสงเทียนหมื่นแสนล้านเทียนไทยให้ไทยเปลี่ยนระดมด่วนขบวนเทียนล้างการเมืองจังไร หนึ่งคนไทยหนึ่งใจ
มีเยาวชนผู้คน ยึดอำ ยึดอำนาจของปวงชน ไปเป็นของคนเดียวคณะ สักครู่นั้น มีความหมายชัดเจนว่า ต่อไปนี้นับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป มวลมหาประชาชน ปวงชนชาวไทยทั้งหลาย ได้เอาอำนาจคืนมาเป็นของประชาชนเรียบร้อยแล้ว ของปวงชนชาวไทย แต่บังเอิญคนไทยโชคร้าย ได้มอบอำนาจนี้ให้คนชั่วเอาไปใช้ในสภาและในรัฐบาลหมายให้ ไปใช้ เพื่อประโยชน์ของตน เพื่อประโยชน์ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและครอบครัวสมุนบริวารพวกพ้องของมันทรยศประชาชน ไปเอากฎหมายช่วยทักษิณที่หนีคดีทุจริตไปอยู่ต่างประเทศ ยิงทหารทหารของชาติ ยิงตำรวจ ยิงพี่น้องชาวนางเลิ้ง ยิงแม่ค้าขายข้าวแกงที่ซอยสีเวียง ฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์มันล้างผิดได้หมดเพราะเป็นพวกของมัน โกงคะแนน เพื่อให้ชนะ ไม่ฟังเสียงประชาชน พอประชาชนต่อต้านมากๆนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ ก็ออกมาแก้ตัวหน้าซื่อ บอกว่า ให้วุฒิสภาคว่ำกฎหมายนี้แล้ว มันนึกว่าประชาชนโง่ การที่วุฒิสภาคว่ำกฎหมาย ไม่ได้หมายความว่ากฎหมายนี้ตายไปจากสภาเพื่อรวบอำนาจ ให้มีอำนาจคนเดียวพวกเดียวฝ่ายเดียวคุมทั้งสภาผู้แทนคุมทั้งวุฒิสภาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและต่อไปเวลาจะแต่งตั้งอัยการเวลาจะแต่งตั้งผู้พิพากษาเวลาจะตั้งปปชเวลาแต่งตั้งกกตอยู่ในกำมือพวกมันหมดนั่นเท่ากับว่ามันมีอำนาจข้างเดียวในประเทศนี้ทั้งหมดเลยไอ้วิธีการที่ทำโดยการฉ้อฉลปลอมแปลงเอกสารลงคะแนนแทนกันปิดปากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยอย่างนี้ผิดวิธีการที่ทำกฎหมายรัฐธรรมนูญไทยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ตัวเองจะต้องมีหน้าที่ดูแลบังคับใช้กฎหมายบ้านเมือง ตัวเองจะต้องเป็นคนเคารพกฎหมายบ้านเมือง แต่ทั้งหมดนี้ หน้าด้าน ออกมาประกาศหน้าตาเฉยว่าไม่รับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ พระที่ปราชิก ไปบิณฑบาตชาวพุทธเขาก็ไม่ใส่บาตร ไม่มีใครไหว้พระที่ปราชิก แต่ว่ามีคนในเมืองไทย ยังเห็นดีเห็นงาม ยังเคารพนับถือ คนที่ร่ำรวยเพราะการโกงชาติกินเมืองยังยกย่องให้มันมีอำนาจอยู่ในบ้านเมืองแล้วเลียตีนมันอยู่ทุกวันหวังได้ดิบได้ดีกับมัน ประชาชน ปวงชนชาวไทยเจ้าของประเทศอย่างเรา ประกาศเลยว่าพวกมึงกับกูตัดผีตัดญาติกันแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่พ้นไม่กี่ปีชาติไทยเจ๊งแน่นอนโลกเราก็จะไม่มีใครได้อยู่ มึงทั้งนั้นที่ทำกันอยู่ทุกวันไปเหยียบย่ำน้ำใจพวกกู ทนพวกมึงไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ไม่ต้องมาตีหน้าซื่อฉอวะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไว้หน้ามึงอีกต่อไปแล้วโว้ยตอนนี้ สามสี่ล้านคน สถานีวิทยุ บี บี ซี ไปรายงานข่าวว่าคนไทยในกรุงเทพออกมาชุมนุมต่อต้านรัฐบาลคราวนี้มากกว่าห้าล้านคน มันจะห้าล้านมันจะสี่ล้านมันจะสามล้านก็ตามใจ แต่วันนี้ คนไทย ได้แสดงความองอาจกล้าหาญประกาศตัวอย่างเปิดเผยว่ากูไม่ยอมมึงอีกต่อไปแล้ว ทันทีแตกแล้วโว้ยไม่ไหวแล้วโว้ย คณะกรรมการกปปส ได้เข้ามาร่วมเป็นแกนนำ นำการต่อสู้ของพี่น้องทั้งหลาย เราได้ยึดหลักการต่อสู้ อย่างสันติ สงบ ปราศจากอาวุธ ไม่ใช้ความรุนแรงมันเอาคนกรุงเทพเป็นตัวประกันหมดทั้งเมือง มันเผาบ้านเผาเมืองมันฆ่าคนตายกลางเมืองหลวง นั่นคือพวกมัน จนควันขโมงมาทางกรุงเทพเหมือนที่พวกมึงเคยทำเห็นกันหรือยังว่าคนดีกับคนชั่วต่างกันอย่างไรมันก็พยายามจะยัดเยียดข้อหากบฏให้เรา แต่ว่าเรายังไม่ได้เป็นกบฏ แต่จากนาทีที่แถลงการเมื่อสักครู่กูเป็นกบฏแล้วมาเลยมาเลยมาเลย จะต้องเป็นจะต้องตายถ้าเพื่อแผ่นดินนี้กูยอมหมดเลย เอาหัวใจมาวางเคียงกัน และตัดสินใจแล้ว ว่าที่ทำการคราวนี้ เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องเป็นอะไรก็ให้มันเป็นไปและยินดีที่จะเป็น การประนีประนอม เพราะเรื่องของชาติ ไม่ใช่เรื่องที่จะมาต่อรองประนีประนอมกันแพ้กับชนะเท่านั้น ถ้ามันไปจนชีวิตจะหาไม่และไม่รออะไรแม้แต่หยดเดียวถ้าได้สู้แล้ว นี่คือเดิมพัน เดิมพันครั้งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทย ใครจะถือหางข้างระบอบทักษิณเชิญ ใครจะถือหางข้างประชาชนมา ประชาชนหลายล้านคนเลือกแล้วว่านี่คือข้างที่ถูกต้อง ไป ผมก็บอกว่า วันนี้ เมื่อผมได้แถลงการ ในนามของมวลมหาประชาชน ว่าอำนาจอธิปไตยคืออำนาจสูงสุด ในการปกครองประเทศนี้เป็นของประชาชนนั่นก็แปลว่าประชาชนพวกเราจะเป็นคนจัดการบริหารประเทศเอง ไอ้พวกชั่วทั้งหลายมันคงคิดสู้แล้ว มันคงอ้างกฎหมายเอาปรมาจารย์กฎหมายที่ข้าทั้งหลายคืนนี้สุมหัวกันทั้งคืนว่าพรุ่งนี้จะจัดการกับพวกเราอย่างไร คนชั่วช้าเลวทรามอย่างนั้น มันไม่เห็นพี่น้องสี่ห้าล้านคนอยู่ในสายตามันหรอก มันเชื่อเฉพาะอำนาจ และเงินของมันเท่านั้นหัวใจคนไม่มีความหมายสำหรับคนชั่วช้าระยำพวกนั้นพี่น้องครับเพื่อให้ประเทศนี้ได้เปลี่ยนแปลง ปฏิรูป เพื่อความสุข ของมวลมหาประชาชนทั้งแผ่นดินไม่เลือกสีไม่เลือกข้างสำหรับทุกคนจริงๆเป็นธรรมจริงๆอำนาจ ไปชิงอำนาจมา แต่เราบอกว่าไม่ใช่ อำนาจเป็นของเรากูผิดเองพามายกให้พวกมึงวันนี้กูเอาคืนเท่านั้น ยุบสภา แล้วอ้างว่า รัฐบาลถอยให้แล้ว คืนอำนาจให้แล้ว ประชาชนควรจะเลิกได้แล้วกลับบ้านได้ พี่น้องว่าไงครับ ถ้าคุณถ้าคุณดูรายการนี้อยู่คุณยิ่งลักษณ์ประชาชนเขาบอกว่าคุณตอแหล ให้ประชาชนไปเลือกตั้งใหม่ ประชาชนไม่ใช่โง่เหมือนมึง มึงมึงคิดอะไรเองไม่เป็นต้องให้พี่มึงคิดให้แต่ประชาชนคิดเป็น มึงก็กลับมาเหมือนเดิม แต่ต้องเขียนกฎหมายเลือกตั้งใหม่ ต้องไปจัดองค์กรตรวจสอบการโกงเลือกตั้งการซื้อเสียงกันใหม่ ต้องไปปฏิรูปพรรคการเมืองใหม่ ไม่ให้คนชั่วคนเดียวองค์การพรรคการเมืองได้ทั้งพรรคอย่างที่ทักษิณทำทุกวัน